หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาพังของเล่นโชว์มั้งครับ
โอเคครับ ตอนนี้แม่งโคตรร้อนเลยครับ
ร้อนว่ะเชี่ย
ถอดหัวแม่งดีกว่า เฮ้ย
หน้าเหี้ยกว่าตอนไผ่หัวอีก
เฮ้ย เอาไงต่อดีวะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ใส่แว่นแป๊บนึงนะ
เอ้ยมึงชื่ออะไรชื่ออะไรกันอ่ะมึงชื่ออะไรกันชื่ออะไรกัน
ผม ยกไงครับ
อยู่ไหมครับอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ครับผมนัดคุงครับ
นั่นคุณครับมาทำอะไรกันครับ
ผมมาพังหุ่นเล่นครับ
อ้าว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 
ประกอบหุ่นโชว์
อ้าวเหรอ
นี่มาประกอบหุ่นโชว์ครับผม
เอาโชว์เลยโชว์เลยเอาใครต่อก่อนใครต่อก่อน
มึงดิ
มึง
มึงอะ
อีเหี้ย
งั้นบอกมึงชุบอ่ะ มึงก่อน
โอ้ไอ้บ้าแพ้เล่นก่อนเจริญไหม
เล่น เล่นง่ายเล่นง่ายอย่างนี้เหรอ
แน่นอน
งั้น
อ่ะตัวไหนก่อนก็ได้
มึงต่อก่อนกูต่อตัวเดียวนะ
เออ เออ
ต่อทีหลังรับผิดชอบสองตัว
ก็ได้
โอเคง่ายดีดีมาก
อ่ะไอตัวนี้ชื่ออะไร
เอ้ยชื่ออะไร
ตัวนี้ ชื่ออะไรวะ
มึงมีมันนวลไม่อ่านเลยวะ
อ๋อมีแมนนวลแมนนวล
แมนนวลภาษาญี่ปุ่น
ชีต้านิคุไออันเนี้ยชื่ออะไรขอโทษ
อ๋อ CB01 ครับในเรื่อง CB01 สำเนียงกระแดดได้ไหมอ๋อไม่ต้อง
กันนิดนึงนิดนึงนิดนึงสำเนียง
CB01 พอเหอะ
อันนั้นซูเปอร์วัน
เอาเหรอเอาเหรอ เอาไปเริ่มแรก
ทำไงอะ
อันนี้เป็นรถไง
รถ
ไม่เคยเห็นรถอ่ะ
เคย
รถอ่ะถ่ายเด็กเด็กเด็กเล่นเอ้ยรถไปแล้วเอ้ย
ไม่ใช่เฮ้ย
เอาเหรอ ก็ในเรื่องมันเปลี่ยนเสียได้เราเริ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่แพทไท
เป็น
อ๋อ
เกอร์เหรอ
แพทไทเกอร์
มันก็เห็นนะในหนังอะเหมือนเลย
อ๋อเคยเห็นถอดปุ๊บใส่เข้าไปในโกไคโอแล้วบิดออกมา
ใช่
มันจะตีมุกกันอีกนานไหม
ใช่ไง
อ่ะเริ่มแรกอันนี้เป็นนิคุ
นิคุ
เราต้อง
วางให้โชว์หน่อย
วางให้โชว์
วาง
มึงถือเล่นอย่างเดียวเลย
วางตรงนี้ไปดิ เออ
แมนนวลเนี่ยทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านรู้ว่าต่อไม่เป็น
อ่ะ
วะโชว์ดิ
เอาโชว์เอาประกอบ
อ่ะเราเริ่มต่อใส่ไม่รุนแรงมานิดนึงอ่ะช่างแม่งใช้ได้ เปิดมาเสียบเข้าไปแล้วกดลงอ่ะเสร็จละ
อ่ะ เสร็จแล้วล้างรถมา
อันนี้ล้างรถเสร็จแล้วนะ
ชื่ออะไรวะ
นั่นดิ
พี่เอ้ยพี่ชื่ออะไรครับพี่
เรียบชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ก็บัสเตอร์แมชชีนชีต้าไง
อ๋อ
ตามนั้นนะครับได้ยินนะฮะ
มันมีแล้วไอ้แผดแต่ละแผดมันเรียกเหมือนกันปะ
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก
ไม่ต่าง
ไม่ต้องไปเรียกแม่งนะ
ก็เรียกนั่นแหละเรียกไปเถอะเรียกไปเถอะ
มึงดูให้
ดูอ่ะดูมันนวดดูมันนวด
งั้นเรื่องภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเลย
ญี่ปุ่นอ่านออกอ่ะ
นะ
อ่านออกอ่ะ
เอาไปหนุนหัวนอนเนี่ย
โอเค
นอกจากดูรูปแล้วกูว่ายาเลย
ถูก
อ่ะ
เอาต่อไป
เริ่มครับ ต่อไป
ถ้าจะไม่เป็นเสือทำไงดีครับผม
เป็นเสือทำไงอะครับ ไปเขาดินครับ
บ๊ายบาย
อ่ะไปโชคดีแล้วเจอกัน
เออ
เอา <laughs> กลับมาก่อน
เอา
ตีมุกเฉยๆจะรับมุกได้ป่ะ
ได้เด็
เออ อ่ะ
ทำไง
เปิดมา
จะหักออกทำไม
เออนั่นดีลืมว่ะ
มันนวดมีเออ
พลาดนิดนึง อ่ะ เราก็หักข้างมา
เคยดูป่ะเนี่ย Gobuster เนี่ย
ฮะ
เคยดูป่ะถ่ายช่องเก้าอยู่อะ
ที่เป็นโจรสลัดปะ
เออ
เออใส่ช่องเก้า
เออเคยดูป่ะที่ใช้การแปลงร่างอ่ะ7 โมงอ่ะ
จริงเหรอกี่โมงวะ จริงปะ เออเอาไม่ใช่วันอังคารวันพุธอะไรช่องสามเหรอ
นั้นมันละครน้ำเน่าไหมอ่ะ
อ๋อคนละเรื่องกันเนาะ
มีซาวประกอบด้วย
เอ้า ลืมอธิบายลืมเลยเอา
อธิบายเลย
อธิบายอ๋อตอนแรกดูเป็นรถข้างๆมีขาเสืออยู่นะดึงออกมา สองข้าง ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ตื่นเต้น
อ่ะอีกข้างหนึ่ง
ไอ้ เฮ้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย
อีกนิดนึงดิ นั่นนั่นนั่น
มึงดูหนังโป๊อยู่ใช่ไหม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงนั่นไงนั่นไง
ขาด้วน
ล้างขาดิ
อ๋อยัง หักขาลงมา
เออ
โอ้น่าสงสารเนาะดามเฟือกขาหัก
อย่างนั้นแหละ ถูก ไม่ใช่
เอาอย่าง
ยังไม่เสร็จ
อันนี้ร่างเสือเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ไอ้
อ้าวจริงดิ
หาง
โอ้เรื่องมากเนาะหางยาวอีก
อ่านมันนวล
นวล ตัวหนึ่ง
ไหนวะ
มึงเปิดแมนนวลให้ดูยังเปิดไม่รู้แน่
นี่ไงเห็นไหมดาบอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเสือหางดาบ
เออ ถูก ก็เล่นได้เนาะ
ทำไมมันเป็นไม่เป็นลายจุดวะ เอาเหี้ยแปลก
โกเตอร์เอ็ด
ต่อไป
Gobuster เอ็ดนะฮะ
Gobuster เอ็ดหักขากลับไป ทำไมเราไม่พาไปหาหมอวะเนี่ยขา
ทำไม
มันขาหัก
เออตามสบาย
อ้าวเหรอ
อ่า
ปล่อยไปเถอะ ต่อกลับมาล่างเดิม ยิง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 เอาหางตั้งเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะ
เล่น เล่น
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เล่น
มาน่ามาเหมือน
รอแล้วใช่ไหม
รถแข่งรถแข่ง
โกเตอร์เอ็ดโกเตอร์เอ็ด
Gobuster เอ็ดเลย
Gobuster เอ็ด
เพิ่งเล่นเมื่อกี้แปลไม่เป็น
เคยดูไหมกันดั้ม
ดึงหัวเราก่อน ถามว่ามันดึงหัวเอาคิดอะไรไม่ออกดึงไว้กัน
เดี๋ยวไว้ก่อน
อันนี้จะตื่นเต้นนิดนึง เรากดตรงปุ่มสองปุ่มนี้ เจ็ดแม่งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอีกนิดนึงเฮ้ย
มึงดูหนังโป๊เลยนะครับ โทษนะครับมึง
ตื่นเต้นไงไม่เคยเห็น
อ๋อเหรอ กลับบ้านไปโหลดไว้เก็บไว้มั่งนะ
ฮะขอเดี๋ยวขอทำเยอะก็ได้
อ๋อลืมไปมีเยอะ
เออ เออ
อันนี้ออกมาละ
มันไม่เป็นความจริงครับอย่าไปเชื่อสองตัวนี้นะครับ
อะไรอ๋ อขาออกมาแล้วต่อไปก็แขนกับดาบ อ๋อ
อย่างนั้นแหละ
แยกมา ไงต่อวะอ๋อดึงแขนทำไมกูรู้สึกกูเล่นไม่เป็น
โอ้
เอา
เอา
นึก
ทำให้ไหม
หมุนลง
ลงเอามันลงเอามันลง
นี่ เออ อย่างนี้เว้ย
เริ่มนึก
มันจะต่อยกันนะครับ
เออ
ไม่เล่นนาน
ไม่มี
แวบ
คิดว่าเสร็จยังครับ
อ่ะ ยังไม่เสร็จนะต้องเอาหัวริคุใส่เข้าไปปุ๊บ
มันยังไม่เสร็จ
เอ้ ยแว่น
เฮ้ย
มัน
วัน
อ่ะใส่แว่นไอ้ดึงเขาขึ้น
อาจารย์
เอ้ย
ไอ้
เอ้ยแรด
แรด
ฮะ เอาเขายัง
แอดมินน่ะแรดอะ
แรดไอ้ที่ไอ้ตรง หัวไหล่หายข้างนะ
อยู่นู่นอะเอาไหม
เหลือข้างเดียว
อยู่ไหน
ก็เหลือข้างเดียวไง
อีกข้างนึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หรอ
ถามมาทางเซ็นไทยแลนด์ดูได้นะครับ
ถามประธานนะฮะถามว่าถามประธาน
โอเคครับ ลบ
ลบ
เอาลบ
ตัวต่อไป
เอาต่อไปเฮ้ยไม่ใช่ละ
ตัวต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวมึงตาย
ตัวต่อไป อุ้ย
ตัวนี้นะฮะชื่อว่าอะไรวะ GT02 นะฮะ สักอย่างนึงแหละ นะ อันเนี้ยโหมดรถดูซะ พี่เกียรติสาธยายแล้วมาก
แล้วทำไมร้อนพับอย่างนี้ข้างหลังอะ
ทำไมล้อมันพับขึ้นนะครับ
นั่นดิใครพับไปวะ
ไม่รู้
ช่างเถอะนะเนี่ย
ช่างเหอะโทรเรียกจ้างยังจ้างเหอะ
ไปขุดไฟเบอร์ต่อ ขุดไฟเบอร์ต่อเฮ้ยกลับมาก่อน
ครับ อ่ะ
นี่เป็นรถนะฮะ
รถเห็นเรือมั้งครับ
ฮะ
เรือมั้งครับ
ลอยทะเล
เออ
เล่นด้วย
ครับต่อครับ
เคยดูใช่ไหม Gobuster เคยดูไหม
เคยดูครับเคยดูครับ
แหวกออกมาโป๊ะ
อ๋อครับผม
ปั๊บ
ครับทำไมต้องทำเสียงปัดนะครับ
เป็นเอฟเฟกต์
พับขาลงก่อ้น
โอ
มันใส่ไม่ได้ต้องพับขาลง
นี่ไงใส่แล้ว
เฮ้ยมันไม่นี่ต้องพับขาลง
พับตรง
ลงมานิดนึงลงมานิดนึงไม่ใช่ลงมา
สุดแล้ว
ลงขาลงอ๋อเดี๋ยวไป
ประมาณนั้น
ได้แล้ว
ทำไมต้องอาด้วย
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละครับ
อาจังเลย
แล้วมันไม่เปิดหน้า
เอาพี่บอกไม่เคยบอกไม่ต้องเปิดหน้า
เปิด ก็ไม่ต้องเปิดไง
ต้องเปิด
ก็ปิดแล้วเนี่ย
ก็เปิดแล้วไง ก็ถูกแล้วไง
ถูกไป
ก็ถามเฉยไม่เปิด
เอา
เคยดูว่าเคยดูว่า
เคยจำไม่ได้
ที่มีตำรวจ5 คนอ่ะ
มันได้การเรนเจอร์
หรอ
เอาไม่ใช่ 3 คนเหรอ
คืออะไรวะ ฮะ
ไม่ใช่3 คนเหรอ
น้ำมันอะไรวะ
ที่มีสีเงินสีแดงสีน้ำเงินอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะพี่
เกียร์บันชาลิบันชาลิบัน
โอ้โห
ดักแก่
ไป
เกิดไม่ทัน
ผมเกิดมาให้ชินจังนะครับ
ไป
โอ้
ต่อไปนะฮะ
เก่าแล้วนะ
ต่อมาครับ
โหมด
ต่อไปครับต่อไป
GT แบบ
เป็นไง
กอริลลา
Transformer ฮะ
Transformer
เคยดูไหมฮะซาเวฟอ่ะ
อ๋อนี่เป็นออปติมัสพรามอะฮะเป็นรถบรรทุกเออ
ใช่ฮะ ถูก
อืม
ออปติมัสบวชแล้วใช่เป็นพราหมณ์
อะ อืม เรียกมาทำพิธี หน่อยไหม
อยู่ข้างบนครับมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ปัดเป่านิดนึง
เราถอดออกมาแล้วนะฮะ
ครับต่อมาฮะ
กูเห็นแล้วว่าถอดมา
โอ้
ถอดอีกแล้ว
ยายสวนใจร้ายอ่ะ
อ่ะ
ขนาดเรื่องถอดนะครับคุณหยง
มี ผมเป็นคนชอบถอดครับ
มา
แหกแล้วครับ
แหก
แหก
ไม่เอามือออกมา
ครับทำอะไรครับเราทำตัวอะไรครับเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรครับ
ฮะ เป็นลิงครับ
เป็นลิงเหรอฮะ
ลิงฮะ
เอา
ไม่ใช่โซมา
กอริลลา
ไม่ใช่กอริล
เหรอ
ฮะ
เออไม่ใช่กอริลลา
ไม่ใช่โซมาเหรอ
นั่นคิงคองครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
นั่นคิงคองนะฮะ นะฮะ
กูว่าวิดีโอนี้โคตรจังไรสุด
พี่ไม่น่าถามเลยเนาะ ถอดออกมาก่อน
ถอดมาถอดมา
ถอดทำไม
ฮะ
มึงจะแปลงก็แปลง
ทำกับข้าวมั้ง
เอาจริงดิหิวอยู่
โอ้หลังช็อปมีข้าวกิน
ร้อยปอมาทำให้
อย่า
หืม
อู้
มึงเคยเห็นคนทำสลัด ออกมาแล้วแดกไม่ได้ปะ
ก็ สลัดทำอะไรก็ใครทำก็อร่อยนะเว้ย
ปกติใครทำก็อร่อย
ใช่
ทำไมมึงพูดเหมือนไอคิวเมื่อวานเลยวะ
เอามาจากพี่คิว
เอามาจากพี่คิว
โหชัดเลย
ปกติสลัดใครทำก็อร่อย
ใช่
พาดพุงถึงไอปอนะครับ
สักพักหนึ่งเราจะกลับช็อปไม่ได้นะฮะออกจากช็อปนะฮะ
อ่ะ เราออกได้ครับแต่เรากลับมาไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ใส่ไงวะ
ใส่ไงก็ใส่เสียบเข้าไปดีครับ
แป๊บนึงหัวหลุด
เดี๋ยวหลุดโอ้
ใจเย็นๆพี่ เรื่องนี้มันต้องใช้
แล้วถ้าปกติเราอยากเจอคิงคองเราต้องไปที่ไหนครับ
พาต้าครับ
พาต้า
ทำงานนะครับแอดมินโซมะครับ
อ๋อมาเข้าบอร์ดเจฮีโร่ใช่ไหมครับอ่าฮะ
ใช่ครับ
เอาไม่ได้ไปร้านหนังสือเหรอ
ฮะคอมิกมาเนี่ยครับสยามกิจครับผม
ฮะ เอ๊ะรายการเราได้ค่าโฆษณาด้วยครับ
ไม่ครับผมซื้อหนังสือเมื่อวานมา
อ๋อ
ซื้อหนังสือ
ลึกซึ้งเลยว่างั้น
เอาหลุดแล้ว
อ่า
หลุด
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 คนขายใจดีมากครับคุณอ้วนคนหนึ่งใส่แว่นน่ะ
อ๋อ
ก็อ้วนทั้งคู่แหละ
เขาคนนั้นนะฮะที่เคยเป็นเทพเจ้ามาก่อนน่ะ
เทพเจ้า
ประกอบเลอะเทอะแล้วมึง
ประกอบ
เริ่มเลอะเทอะแล้ว
มันเลอะเทอะนานนั่นแหละตั้งแต่เริ่มแล้ว
มันเลอะเทอะตั้งแต่เริ่มแล้ว มันเลอะเทอะตั้งแต่คิดจะถ่ายละ
ถูกเสร็จแล้ว นิดนึง
แล้วทำไมแขนไม่เอามือไม่เอาออกอีกข้างนึง
เสร็จแล้ว
หมุนได้หมุนโชว์นิดนึงหมุนโชว์นิดนึงไอ
ยอมได้ไงครับเมื่อกี้มือพิการนะครับ
้
กาโอคองนะฮะไม่ใช่
เกาของฮะเกาของ
โอเคตัวต่อไป
ต่อไป
ต่อไปครับผม
หลบไปฝั่งนู้นสิ
ไอ้
เอาไปดิ
ครับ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 
ถือดิ โอเค ตัวนี้มัน
โตมา
ยัง
เอาเหรอ
ดิ
เฮ้ย ช่วยกูด้วย
เฮ้ย
อินครับ
โอเคตัวต่อไป
อินนิดนึงครับ
ตัวต่อไปนะฮะ ชื่อสักอย่างนะฮะ RH0T
อ่า
ใส่เข้าไป
หุ่นยนต์อะไรฮะเล็กตัสอูตาดะ
ฮะ แตกต่างครับ
อูตาดะเล็กตัส
ใช่ครับผม
แล้วทำไมต้องเล็กตัสครับ ไอ้รู้กันพอครับรู้กันอยู่ครับพอ
นั่นสิครับ รู้กันอยู่ครับ
ความจริงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
แปลว่าอะไรครับ
เล็กตัส
แปลว่าอะไรครับ
เป็นผักชนิดหนึ่งครับ
ครับผม
ชื่อว่าผักกาดครับผม
ถูกต้องครับ
ผักกาดครับผม
โอเคครับ
ไม่มีเล่นไหนเลยครับไม่มีครับผม
ไม่มีเล่นไหนฮะ ก็อยากบอกไง
ผักมีประโยชน์ครับ
ใช่ครับ
ผักกาดหัวเถิกกันนะ
ผมไม่รู้นะ
ไม่รู้ตัวใครตัวมัน
นี่ตกไปตัวมันนะพี่
ไอเปาสั่งให้พูดครับ
ฮะ
เห็นไหมน้องสองคน confirm ก็ผักกาด
ครับ นี่เป็น เห็นเป็นอะไรครับ
เห็นเป็นของเล่น
แมวมั้งครับ
ของเล่น
ฮะ
ถูกต้องครับของเล่นครับโอเคครับนี่แหละฮะ
เออยอมครับ
ต่อไปเราจะเป็น Animal Mode นะฮะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะใส่ถูกเนี่ย
อะ ตรงไหนอะ
ไอ้ท่อไอพ่นมึงอ่ะ
ไหนวะ
อ๋อไอพลอ๋อ
ใส่ตรงไหนอะผิดด้านเหรอ
เออ
อ้าว
เออ
โอ้ย
ตรงไหนอะ
อ่ะตาย
กลับด้านดิหมุนดิ
ตาย
ท่อไอพ่นอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ผมขอโทษ
แล้วเดี๋ยวนะฮะเอาไอพ่นติดข้างหน้า
ทุกรอบมันต่อผิดตลอด
เดี๋ยวครับคุณคิดไงครับแมนนวลดูดี
ไม่น้อย
แล้วมึงดูไมโครบัตเตอร์เอ็นจูน
จูนนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เปิดไปนะ
อ๋อเออจริงด้วย
เออ
เอาท่อไอเสียไว้ข้างหน้าโอ้
กลางแม่งเลยจบ กลางแม่งเลย
กลาง
อ่ะต่อ
เป็น Animal Mode นะฮะต่อไป
Animal Mode ทำอะไรครับ อู้ใจร้ายถอดใบพัด
แถวจำได้ครับแถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะ
บ้าอ๋อน่าจะดี ยกเว้นมันสองตัว
แถว
ฮะ เอาไปจิ้มไอ้นั่นไป คุณคิดอะไรอยู่
อ่ะ
จริงๆชื่อรายการนี้
อ๋อ
ชื่อ กิ๊บซี่แอนด์เจสซี่นะครับ
ครับผมตามนั้นนะครับ
มัน
กิฟซี่ใส่แว่นครับ เขารู้กันทั่วบริษัทอินเทลครับ
เฮ้ยออกมาดิ
เป็นเรื่องโกหกครับอ่ะครับครับ
เจอกันครับ WCS
ทำอะไรครับ
ฮะ
ไปแบกของนะครับ
แบกของอะ
เฮ้ย
ฮะ
หูบ้านมึงเหรออยู่ด้านหน้า
คุณคิดอะไรอยู่ครับคุณคิดอะไรอยู่ครับ
แล้วมึงไม่เอาขาลงนะ
ใจเย็นๆมันต้องมีการตื่นเต้นบ้าง
ดูอากาศข้างนอกมืดแล้ว
โอ้
ทำไม
เย็นบ้านมึงดิ
โอเคผมขอโทษ
มันเย็นมัน
อ่ะ
ยอมครับ
เสร็จแล้วครับ
ตัวอะไรอะ
เสร็จแล้วครับโทษ
กระต่ายดิพี่
แล้วทำไมด้านหลังติดยังตรงหัว
แล้วครับ นี่ครับ
ติดแล้วโอเค
ติดแล้ว
ทำไมไม่หักเข่าลงมาครับเขามีช่องให้มึงหักเข่าลงมามึงไม่หักลงมา
ฮะ หักแล้ว
เมื่อกี้ไม่หัก
อ๋อ
เอาเหรอ
ครับ
เมื่อกี้
โอเคขอโทษ
เสียใจด้วยครับ
นะต่อไปเราไปทำอะไรกันดี
ตั้งครับ ทำอะไรครับ
โกบัตเตอร์
ก็
โกบัส
โอ
มันครบ 3ตัวแล้วครับก็จบรีวิวเลยดีครับ
เตอร์โอนะฮะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เอ้าตัวไหนครับ
Gobuster โอ
Gobuster โอ
โอ้โหสำเนียง
มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
ก็นี่หุ่นหลักไงโผล่มาดูมา5ตอนแม่งมีตัวนี้สู้อยู่ตัวเดียว
ตอนที่เจอกันล้มร่างหุ่นแล้ว
รวมร่างหุ่นแล้ว
จริง
ตอนหน้า
เออ
รวมได้เหรอวะ
ได้
เห็นแม่งโผล่มาปุ๊บแม่งนิกุลงมาสู้ปุ้งปุ้งปุ้ง
ตอนแรกนึกไม่ใช่หุ่นนะเว้ย
พอมีปัญหา2ตัวนี้รับผิดชอบ
ตอนแรกมันนึกว่าไม่ใช่หุ่นนะเว้ยนึกเป็นกันดั้ม
ฮะ กันดั้ม
ดูมันบินดิ บินมาแบบ คันใช่เลยอะ
สไตล์สีดำ
ถูก
เชฟ
เห็นไหม
เอ้ยนี่เรารีวิวอะไรกันอยู่ครับ
นั่นดิ
ไปเข้าเรื่อง
ต่อ ตอนที่เราคุยนะฮะเราจะเห็นแอดมินคนหนึ่งนะครับอิดโรยอยู่ข้างล่างนะฮะ
อ่ะ
เหมือนเขาทนไม่ได้แล้วเขากำลังขุดไวเปอร์อยู่ข้างล่างนะฮะ
กูดูปวกเว้ยเห็นปวกมันขึ้นอยู่
อ๋อขุดปลวกนะฮะ
เอาขุดปวกนะฮะ
อ่ะต่อ
ต่อนะฮะ
เอาโกเตอร์โอ
ตัวบัตเตอร์โอนะฮะ
โอเตอร์โอ
อย่างแรกเลยถอดแม่งออกมา
ทำอะไรครับถอดแม่งเลยครับ
หัวแม่งออกมาเนี่ยอันเนี้ย
อู เอาละครับตั้งโชว์ครับตั้งโชว์
ก็เป็นหัวไปสิ
เอ้ย
แยกดิแยกดิ
อ่ะแยกครับแยก
ไม่ใช่แยกอันนี้ เออ
โอ้ยใจร้ายใจร้าย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เจ้าของนั่งน้ำตานอนอยู่ข้างกล้องนะ
เอ๊ะมันถอดไงวะ
ฮะ
อ๋อแป๊บนึง
ดึงไปเถอะ
เอาหัวก่อน
ดึงไปเถอะ
เจ้าของไม่รู้หรอก
เจ้าของไม่รู้
เออ
เจ้าของไม่รู้มั้ง
ดึงไปก่อน โอ้โทษครับ
ถอดทำไมครับ
ดึงไปก่อน
ดึงมา
แยกมาก่อน
แยกมาก่อนนะ
อันนี้ก็แยกมาเถอะนะฮะ
เอา
ค่อยลงทีเดียว
มีลูกศรชี้ด้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ถูก
แล้วผมตอบลูกศรนะ
ฮะ
เลี้ยวขวาเลี้ยว
ย้อนสอน
ตำรวจไม่จับอะครับ
ฮะ แอดมินจะจับคนแรกครับ
ไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ย้อนสอนดีนะเว้ยอย่ากินย้อนแผนนะ
ทำไมฮะ
ท้องแน่
นั่นแน่
อันเนี้ย
แยกมาก่อนตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรแยกไว้ก่อน
แยกไว้ก่อน
ก็เหมือนนั่นอ่ะ แยกไว้ก่อน
แยกไว้ก่อน
ตอนนี้
เหมือนโกโกไคโอ
แยกไว้ก่อน
ประกอบแยก
คือแยกไว้งั้นแหละเพราะรวมกันชิบหายที3ตัว5 บาท
ถูกต้องครับตอนนี้2คน10 บาทนะฮะ
10 บาท ยิ่งอยู่แยกกันยิ่งมีมูลค่า
ครับผมถูกต้องฮะ
10 บาทติดลบกว่าติดลบอีกเยอะนะฮะ
จะเจอครับ Fantastic Four นะฮะ
อย่าเลยแก๊งจังไร
4ตัว20
ฮะ
นี่
ทำไมต่อดีอะ
ทำไมต่อดี
นั่นดิ
ถอดชิ้นส่วนครับ
ถอดหมดแล้ว
ก็หมุนดิหมุนนะ
หมุน
เราก็ซ้ำมันเข้าด้วยกันครับ
หมุนใช่ไหม
โอเคครับหมุนครับมึงไปต่อยกับกูไป
ก็บอกหมุนก็หมุนดิ
หมุนครับหมุน หมุน
อย่างแรก
ครับ
ต่อแขนดีไหม
ขา
ทำเลยครับ
ขาก็ได้
หลังจากนี้คุณรับผิดชอบครับผมทำไม่เป็นครับเดี๋ยวดูแมนนวลก่อนครับ
อะไรวะ
นะ ทำไม่เป็นครับต้องดูแมนนวลครับต้องพึ่ง
พึ่งอะไรแมนนวลแมนนวล ก็เนี่ยได้ขาละข้างหนึ่งเนี่ย
ได้ขาละข้างหนึ่ง
ก็สองข้างละ
ขาอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็ขาดขาทำไง
ขาดขาทำไง
บอกเด้งไม่ได้
ขาดขา
ต้องเรียกพยาบาลมาพยาบาล
อุ้ย ขาสองข้างแล้ว
ฮะ
ต่อแม่งเลย
ต่อแม่งเลยโอ้ เถื่อนนะ
แน่นอน
ใจร้าย
แน่นอน ช่วงนี้คนเห็นคนเถื่อนเยอะในบอร์ดอ่ะ
หรอ
ใช่อ่ะ
ใครอ่ะ
เยอะไม่อยากจะเอ่ย
เยอะเยอะ
ไม่อยากจะเอ่ย
เอ่ยชื่อไม่ได้เลย
ใช่
หยกไงครับกับนัดคุง
อุ้ยตายเราเป็นคนดีเราไม่เคย
คนดีครับ
เราอยู่เป็นอะไรเราอยู่เป็น administrator
ใช่ครับ
เราไม่ใช่แอดมินนะครับเราเป็น administrator นะ
ครับผม
ถ้าสองคนนี้เป็นคนดีทั่วโลกก็ไม่มีคนเลวแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่ไม่น่าถามนะครับ
ก็รู้ๆกันอยู่ครับ
มีขาต้องมีแขน
มีขามีแขนแล้วถ้าขาดแขนทำไงครับ
ฮะ ก็ไม่มีแขนไง ก็ไม่มีแขนไงถ้าขาดแขนอ่ะ
เอาขาดแขนไม่เรียกรถพยาบาลเหรอ
ฮะ
เป็นแขนขาด
โอ้ยใจเย็น นี่ครับนาฬิกาจีช็อป
แพง
ไม่ได้มารีวิวบอกว่ามันเป็นเจ้าของไม่ดูแลเลย
ฮะ
เอากลับเอาไปขายนะโชคดี
แพงกว่าชีวิตมึงนะ
ฮะอุ้ยชีวิตกูมีค่ามากกว่านี้
แน่ใจนะ
มั่นใจ
เก็บไว้
เรียกกูอะแพงกว่าชีวิตกูมึง
ตอนแรกตกไปหลายรอบแล้วนะตัวเนี้ย
ดูครับ
กูรู้แล้ว
เห็นอกว่างๆอยู่ใช่ไหมตรงเนี้ย
อกว่างเราต้องเสริมนมนิดนึง
เสริมนมเสริมนม
เสริมนมเสริมนม
ฟองน้ำอยู่ดิฟองน้ำมาดิเฮ้ย
บอก
ต่อมัน
ฟองน้ำไม่มีกระดาษไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย แถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะบอกตรงๆ
นะ นมไม่ใหญ่อยู่ไม่ได้นะแถวนี้ฮะ
มึงไปอาบนวดแถวนี้ไป
ทางนู้นเว้ย
ตรงชื่อร้านอะไรครับ
ไม่รู้จักครับ
อย่าครับอย่าครับอย่าครับอายุเลยยังไม่ถึงครับ
ครับ
ไม่รู้จักครับ
วิดีโอนี้จะติดเลทกันตั้งแต่เริ่มเลยครับ
โอเชียนสตาร์ทแต่1,600 1,800 2,000 2,400ไปลาย2,900นะครับ
พี่ครับขอครับ
ขอลองนะครับ
บอดเรา
เราบอเด็กดีนะฮะเป็นแบบเด็กเล่นเยอะนะฮะ
เด็กเยอะครับเด็กเยอะครับเด็กเยอะครับ
โตขึ้นมึงก็ไปเที่ยว
อย่าพูดเรื่องจริง
ไอพี่นี่ต่อข้างไหนวะ
ซ้าย
ซ้ายอ่ะ
ทางนู้น
นี่
ซ้าย
เออนะ
มึงลงทิศเหรอครับ
ไม่รู้ซ้ายไหน ต่อไปเถอะเดี๋ยวก็เสร็จเองอ่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จ
แล้วไม่เอามือข้างนี้ออก
ใจเย็นๆพี่ต้องตื่นเต้นนิดนึง
จะใครแม็กไปไหนครับ
จะเอาความจริงไหมล่ะ
ดื่ม
ถูก
นางสาร ไหนข้างเอาออกแล้วนะครับ
ใส่หัวครับ
ใส่หัว
ปรับกระจกก่อน เอาแว่นออกนะเจอ
หักเขาลงมา
ไหนว่าไม่แล่นละ ควายแทน ครับ โอ้อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นั่งน้ำตานองหลังกล้องเลยครับ
เสร็จแล้วครับ
ไม่มีอะไร
เสร็จยังคิดว่าเสร็จยังครับ
เจ้าของไม่โกรธนะเจ้าของไม่โกรธเจ้าของไม่โกรธ
ครับ
จะฆ่ามันครับ
ลืม ขาดไม่ได้ดาบ
อ่ะ ใส่ดาบใส่ดาบ
ชิบหายแล้วไง
เนี่ยเอาท่อไอเสียเป็นดาบครับไม่หักแย่ครับเนี่ย
ใช่ฮะ เฮ้ยในที่สุด
ในที่สุดครับอุ้ย
หลุด
อุ้ยหลุดอุ้ยหลุดอุ้ยหลุดใส่
เย้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่ออะไรวะ
ไดจูจิน
อ๋อ ไม่ใช่โกตูจินเหรอ
ไม่ใช่โกอะไร Gobuster-O
Gobuster
เสร็จแล้วครับ
หมุนหน่อยหมุนโชว์
ยอมรับมาเหอะว่าเมื่อกี้นึกไม่ออก
ฮะมันเป็นมุก
ไม่ใช่ go on go ใครโอ
มุก อ่ะโกฮันโกไคโอ
วอนไวโอนะฮะ
อ๋อ
เอาหมุนครับหมุนโชว์นิดนึง
หมุนครับ
เดี๋ยวนะสังเกตด้านหลังดูนะครับจะมีเดือยอยู่มัน จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้
ตรงนี้
นะครับแล้วก็ตรงนี้2จุดเพื่อรองรับอะไรอนาคตนะฮะ
อนาคต
รับอนาคต
ข้างหน้าก็มีนะฮะ
เขาว่าจะมีประมาณให้ครบประมาณ10ตัวนะ
10 ตัวโทษ
ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นอยู่นะฮะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงโทษนะฮะถ้าต่อ10
จริงครับ
ตัวแม่งไม่ตัวเท่านี้เลยครับ
คุณดูนั่นเนี่ยครับ
ดูอะไรครับ
คังเซนโกไคโอครับ
คังเซนโกไคโอครับ
ไม่แค่ตัวเดียวมันก็ใหญ่เลยนะ
โอ้ เออว่ะ
รู้สึกไงให้คะแนนความชอบของหุ่นตัวนี้คิดว่าไง
ชอบ
ผมชอบมากครับ
เต็ม10ครับให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้ 9.5 ครับทำตกไปหลายรอบ
และจุดห้า เอ้า อ๋อไอจุดห้านี่มึงทำถลอกใช่ไหม
9.5
ถูก
โอ้
ครับ
โอเคครับ
นัดให้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ให้ 9ครับ
ให้9ทำไมอะครับ
มันสะใจครับแต่
สะใจมากกว่า
ถ้าไม่มีแมนนวลมันเล่นไม่ได้อะ
คือจริงๆอยากให้คะแนนเต็มนะครับมา2ตัวนี้แต่
ต้องครับ
เนื่องจากมันต่อไม่เป็นฮะ
ควายเล่นไม่เป็นครับ
ครับผม
เจอกันสักรายการหนึ่งนะฮะ
ครับ
รายการอะไร
สักช่องหนึ่งอะฮะ
มึงจะแข่งกับ P5 ใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องนะฮะ
จะแฮะ
อันนี้อะไรรายการอะไรกิฟซี่เจสซี่รีวิวของเล่น
ฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
โอเคได้รายการแล้วสุดยอดไม่ต้องเอาหยิบโอเค
ถ้าวันนี้คุณไม่ดูนะครับพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ครับเดี๋ยวครับเรื่องรีวิวไม่หมดครับ
รีวิวอะไรครับ
มอร์ฟินเบดครับ
มาฟินเบดนะฮะ
หลบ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 
ล
ไอ้มอร์ฟินเบดเดี๋ยวเทปหน้าเทปหน้าเทปหน้า
บ
เทปหน้า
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 โอเคนะฮะเจอกันเทปหน้านะครับ
ครับ เทปหน้าครับเดี๋ยวเจอเทปหน้านะครับ
แล้วก่อนเดรายการอะไรจบอะไรจะเจอพวกมึงสองตัวได้ที่เว็บอะไรอะไรยังไงแนะนำเลย
อ๋อครับผมเจอพวกเราสองคนนะครับได้ที่ Facebook นะครับ jhero.com นะ
คอมนะฮะ
อ๋อไม่ใช่นะ
เว็บกูมีครับ
ฮะ
ครับผมเจอที่เว็บไซต์ jhero.com นะครับ /newboard นะครับตอนนี้บอร์ดเก่าใช้ไม่ได้นะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับอ๋อแอดมินไม่เปิดครับ
.com นะฮะ ครับผม ทำไมครับ ถูกครับ
ครับผมไม่จริงๆโดนไวรัสครับกู้เสร็จแล้วไม่เปิดครับแค่นี้ครับครับผม
ครับผม
เราไม่คิดจะโปรโมทเซนไตไทยแลนด์เหรออะไรอย่างนี้
เซนไตไทยแลนด์นะครับผม
อ๋ออย่าลืมครับชมรมเซนไตไทยแลนด์นะครับเข้าไปที่
อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกดไลค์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 นะฮะ
ครับผมกดไลค์ให้แฟนเพจนะครับ
กดไลค์อย่างนี้อ่ะ
กดไลค์
กดไลค์ครับกด
กดไลค์
กดไล
ไลค์
กดไลค์
ค์นะฮะ
นะครับ
กดไลค์
ไลค์ครับกดไลค์ที่
เข้ามาที่
ครับผม slash เซนไตไทยแลนด์ครับผม
facebook.com/sentai-thailand นะฮะ
ครับผมอ่ะขีดมีขีดด้วยครับ
เข้าไปเจออะไรเข้าไปเจออะไรอ่ะ
ฮะ เจอแอดมินคนหนึ่งนะฮะที่
ชอบโพสต์รูปชุดว่ายน้ำ
ถูกครับ
ครับผมแล้วดูกันไหมครับ
ดูครับ
ดูครับ
โอเคครับสุดยอดจริงๆครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับโอเคครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับสองคนนี้นะครับที่เข้ามาร่วมสนุก
ขอบคุณครับ
ได้สาระไร้สาระความบันเทิงถ่ายไป 23นาทีมึงเท่ากับโก
สาระเลวฮะ
หนังฮีโร่ตอนหนึ่งเลย
ใช่ครับมันเป็น
ครับ
episode
ก็กว่าโหนี่ย่อนะครับในเรื่องกว่าจะประกอบกันได้5ตอนนะครับ
ยอด ต้องเอาตอนนะ
เราทำตอนเดียวนะครับ
ตกใจไง
มึงประกอบเป็นตอนนึงเนี่ย หนังไม่ต้องฉายแล้ว
ใช่
ประกอบบ้า23นาทีเนี่ย
ฮะ
โอเคจบ
เจอกันเทปหน้านะครับผม
ครับจบครับจบเลยครับจบเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
แล้ว